สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนแลนาเฮาในยามเย็นๆของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ทางสวนเราจะพามาดูการเก็บเมล็ดพันธุ์ของผักสลัดค่ะ ซึ่งสวนเรานี่คือเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อจากเพจอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเพจที่ขายผักสลัดออร์แกนิกโดยตรงที่เขาจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ด้วยอะค่ะ นี่ค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือจะจะเป็นผักสลัดที่เราเหลือไว้เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะปลูกต่อในซีซั่นหน้านี้นะคะ นี่นะคะ การเก็บเมล็ดพันธุ์ของผักสลัดนี่คือเราต้องรอให้เขาบานเต็มที่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ จนเป็นสีขาวจนดอกเขาบาน ดูสังเกตดูง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าเขาบานแล้ว นี่ค่ะ เขาจะมีเมล็ดสีดำๆ หรือว่าอาจจะเป็นสีขาวๆแล้วแต่ชนิดของผักสลัดค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะคือเมล็ดผักสลัดนะคะ การเก็บพันธุ์ของเราก็คือเราจะตัดตั้งแต่ คือเราต้องรอให้เขาบานแก่เต็มที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยค่ะ เราถึงจะตัดได้ เวลาเราตัดก็คือเราจะตัดแค่ช่วง แค่ช่วงเนี่ยค่ะ แค่ช่วงกิ่งนะคะ เราจะไม่ เราจะไม่ดึงทีละดอก เพราะว่ามันจะช้านะคะ เรา เราจะเด็ดทั้งกิ่งอะค่ะไป แล้วเราก็จะไปผึ่งไว้ในร่ม ให้เขา ให้เขา ให้ดอกเนี่ยค่ะ ให้เม็ดเขาร่วงลงมา แล้วเราก็จะมาเลือกอีกทีนะคะ เราจะมาคัดอีกทีนะคะ เวลาเรารดน้ำต้นพันธุ์นะคะ เราจะไม่รดให้โดนแดด โดนดอกนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะเน่าได้ เราจะรดเฉพาะโคนต้นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บนะคะ เพราะว่าเขาบานแล้ว ประมาณน่าจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยมากค่ะ ก่อนเขาจะบานนะคะ ดอกเขาจะเป็น เป็นสีเหลืองๆ พอดีไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ตอนที่ดอกเขาเหลืองๆ นี่ค่ะ ผัก ผักสลัดนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีเดียวกันนะคะ แต่ว่าลำต้นของเขาจะต่างกัน อย่าง อย่างเช่น เรดคอส ลำต้นเขาก็จะเป็นสีออกแดงๆม่วงๆอะค่ะ แล้วก็พวก กรีนคอส ลำต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพอเวลาดอกออกมาดอกเขาจะเป็นสีเหลืองเหมือนกันทุกทุกสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี่คือก็จะต่างกันไปอีกอะค่ะ ก็จะมีทั้งเมล็ดพันธุ์สีดำแล้วก็ออกสีขาวๆนะคะ เหมือนที่เพื่อนๆเคยเห็นนะคะ นี่ค่ะ พอเราเอาไปผึ่งแดดเสร็จ อ๋อ พอเราเอาไปผึ่งลมเสร็จแล้ว เขาก็จะร่วงลงมาแล้วเราก็จะมาคัดเมล็ดอีกที แล้วเราก็ใส่ถุงไว้นะคะ ไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เพื่อจำหน่าย อ๋อ เพื่อปลูกนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่าย <laughs> เพื่อ เพื่อปลูกในครั้งต่อไปนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยว ขอเก็บเมล็ดพันธุ์ก่อนค่ะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เอ่อ ของสวนแลนาเฮานะคะ แล้วก็ เราจะพยายามทำคลิปดีๆออกมามีสาระดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครมีข้อเสนอแนะหรือว่าติชมยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนเรายินดีรับฟังค่ะ และขอบคุณอีกครั้งลากันด้วยภาพ ดอกสลัดสวยๆ ที่เราจะเก็บ ทำพันธุ์ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ